สวัสดีครับ มื้อนี้ได้รับหน้าที่มาผ่ามะพร้าวเอ็ดข้าวต้มขนม ขนมไทยหรือขนมหมกนะครับ ได้รับคำสั่งจากลูกสาวแม่เฒ่านะครับเนาะ จักผ่าเป็นมิเป็นกะ ต้องผ่าจะหน่วยน้อยไปหน่วยหลวง ผ่าโหมันก่อนหรือผ่าก้นมันจักครับ อย่าผ่ามือตัวเองก็พอ แค่นั้นแหละครับ เบิ่งหน้าตาว่า อ่า เต็มใจไม่เต็มใจกะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ การผ่ามะพร้าวนี่ อันผ่าเด้อห่มก็ได้ครับ อันเลย อย่าได้คอนเทนต์เนาะ อันออกไปตะฝนถ่ายนะ อันคนมีคือบ้านคือเมืองครับ ก็ต้องธรรมดาธรรมศาสตร์ครับเด้อ เป็นนั่นเลยเนาะครับ ในการเอ็ดคลิปเอ็ดไลฟ์นำกันเนาะ อ้าว กันโคเนาะ เรื่องได้ จะเรื่องผ่ามะพร้าวก็ดี เอ็ดไปเพื่อไปเลย เอ็ดแล้วได้ไปเลย ก็อยากว่าข่อยจะเอ็ด <laughs> อาก็ตอบตามธรรมชาติของตัวเองนะครับเนาะ ว่าทำไปเพื่ออะไร อ่าวกเข้ามาหาเรื่องมะพร้าวได้ เอ็ดข้าวต้มขนมนี่ ต้องเลือกมะพร้าวที่ดีครับ อ่า ทั่งเอาเด้อกกข้างหลังนี่นะครับ เกือบตุ๋ยครับ เกือบไม่ได้เบิ่งอันคลิปบ่าวนุเนาะ ย่างไปเฮาห้องน้ำมัน โอ้โห ลงมาเกือบติดโหล้านครับ แต่มะพร้าวมิเป็นไปเลยครับ โหกะ โอ้โห นี่ไม่ได้ธรรมดาเลยครับ แตะครับ สามเข็ม <laughs> โอ้ย จังว่า อ้าว ว่าสิเอ็ดคลิปยาวแล้วมันสิฮอดยาวอยู่บ่ พากไปพากมานะครับ การผ่ามะพร้าวนี่ ผ่าสองจอก แนวยาว อืม กล้องก็บ่ได้ซูมไปให้เบิ่ง ถ้าคนผ่าไม่เป็นคือบ่าวนุนี่ ผ่าสามจอก ข้างบนหนึ่ง กลางหนึ่ง ท้ายหนึ่ง ถ้าคนเป็นนี่เขาสิจอกวางกลาง เอาวางกลางแล้วก็ปลายพร้านี่เชาะเอามา มันก็ออกทันที แต่บ่าวนุบัดมือสะบักเล่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้จะมีผ่าหลายครับ ผ่าวางกันร้อยห้าสิบหน่วยครับ กำลังเริ่มสองหน่วย หน่วยแรก เริ่มจะตีห้ากันแล้วพุ้นแหละครับ หกโมงแลงเนาะครับเนาะ พุ้นแหละเขาสิห่อบ่ายสองนะครับเนาะ ห่อข้าวประดับดินครับ เฮาต้องใช้ข้าวต้มหลายประมาณ อ่า ร้อยสองร้อยห่อนะครับ เพราะว่า อ่า เอาลงไปเจ้ากรรมนายเวรหลายนะครับ แต่ว่าเดวัดก็พอแห้งแล้ว แล้วก็ อ่า เดอะเฟซบุ๊กก็แห้งหลายครับ อันเจ้ากรรมนายเวรเนาะครับเนาะ อัน อ่า ขี้อิจฉา ขี้ ที่เหลือเยอะแยะครับ สัมภเวสีเดอะเฟซบุ๊กเนาะ บ่าวนุไม่ได้เอ่ยถึงเพื่อได้กะ เจ้าหั่นละ เจ้าหั่นละ เจ้า เออ คนมีกดไลค์หั่นละ เออ สุเจ้าหั่นละ เบิ่ง เบิ่งซื่อๆนี่ละ การชมคลิปนี่ ก็กดให้หน่อย ปฏิสัมพันธ์หน่อย ส่วนมากบ่าวนุ คลิปบ่าวนุนี่ ช่องบ่าวนุนี่จะเป็นการเข้าถึงเยอะเกินไป ไปกลางบ้านเขาก็เว้านำได้ เออ ไม่เล่นอันนั้นอันนี้บ่ กินแกงปลาคงปลาค่อใหญ่บ่ เอ้า เขาคือฮู้จัก อีนายอันนี้ แม่นเขาส่องซื่อๆครับ เขาไม่มีตัวตน เขาไม่ได้กดไลค์กดผลึก แต่หากอย่าทำเพจพาดพิงได้ เป็นโทษนะครับเนาะ กะเอ็ดสร้างสรรค์ ส่งนี้ก็สิเป็นนั่น มาส่งเจ้าสำนีละบอกเดี๋ยวเจอเบานุคลิปหน้าได้เบานุสิขึ้นกกมะพร้าวสู้สิเอามะพร้าวลงมาผ่าสู่พี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้เอาก็สิแล้วแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ก็สิแล้วแล้ว ผ่าเอาหำม้อยมันออกเลยหน่วยนี้หำม้อยมันจะหลายหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าแล้วก็สิเอาค้อนมาเอ้ยสิเอาซ้อนมาสูตรว้ายสิเอาค้อนมาสูตร <laughs> สิเอาซ้อนมาขูดได้พี่น้องเลยโอ้ยเว้ามีชัดเนาะไม่ธรรมดาภาคสดด้นสดมีมีบทมีมีไปเลยเอามันก็สิหมดเวลาแล้วบัดนี้เอาก็ รับชมคลิปกดไลค์กดแชร์ถ้าทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ กดหัวเราะซื่อๆก็พอถ้าทำได้ขอบคุณสวัสดีครับ <laughs> ว้าวตามซึ้งครับ